คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ พรุ่งนี้รวยนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม66นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดนางฟ้าแอดนางฟ้างวดนี้ให้มานะครับ คู่โต๊ดบนล่างนะครับ ลูดนะครับให้หลัก0หลัก5ลูดให้หลัก0หลัก5วินนะครับ ให้หลัก0หลัก5หลัก6หลัก2หลัก3หลัก4จับคู่นะครับ02 03 04 52 53 54 62 63 64นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดนางฟ้า ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1ธันวาคม66นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับรับเฉพาะสายทหารนะครับ รับเฉพาะสายทหารนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม รถไฟขบวนด่วนพิเศษนะครับ3ตัวให้มานะครับ044 477 044 477 2ตัวนะครับ4477 1470ข้อมูลเลขท้าย2ตัวนะครับให้หลัก3นะครับ30 32 39 30 32 39รถไฟขบวนด่วนพิเศษนะครับให้มานะครับให้3277 3277นะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่1ธันวาคม66นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์เต๋านะครับอาจารย์เต๋านะครับ บนนะครับให้หลัก5นะครับชอบ5วันนี้จัดเลยนะครับ จับคู่2 5 1 8 5 1 2 5 6 2 5 1 2ตัวนะครับ51 56 51 56นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์เต่านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเม็ดเดียวนะครับ51เม็ดเดียวนะครับ51นะครับอาจารย์เต่านะครับ ยังอยู่กับอาจารย์เต่านะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1ธันวาคม66นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับบนนะครับให้หลัก6นะครับ3ตัวให้มานะครับ3 6 3 3 6 4 1 6 4 1 6 3 2ตัวนะครับ6 1 6 3 6 4นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์เต่านะครับให้มา2ชุดนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1ธันวาคม66นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับไอ้ไข่ให้โชคนะครับไอ้ไข่ให้โชคนะครับรางวัลที่1นะครับ3ตัวให้มานะครับท้ายนะครับ477 477 2ตัวนะครับ77 74 70 77 74 70นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับไอ้ไข่ให้โชคนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อนะครับ ยังอยู่กับไอ้ไข่ให้โชคนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวา 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ให้หลัก 8 นะครับ ชอบ 8 จัดเลยนะครับ 88 81 89 88 81 89 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขท้าย 2 ตัวไอ้ไข่ให้โชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ งวดวันที่ 1 ธันวา 66 นี้เฮงเฮงมันมันทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ รวยรวยรวยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ โชคดีมีโชค อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ